สวัสดีชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 20 เมษายนนะคะ คุณได้4ถ้วยเขาได้ 10 ถ้วย วันนี้นะคะคุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย เพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวไม่สบายใจเข้ามานะคะ เป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวที่ทำให้คุณจะต้องไปโฟกัส หรือว่าต้องแก้ไขตรงนั้น แฟนคุณได้ 10 ถ้วยเขาได้ไพ่ดีมาก เขาจะมีความมั่นคงนะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินสุขภาพก็ดี แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เมย์มองว่าตัวแฟนนะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงแม้คุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาก็ตาม พลังงาน Unrequited Love แล้วก็ Listen to Intuition นะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละที่ยังไม่ได้แบบโฟกัสที่ความสัมพันธ์ แต่ว่าตัวแฟนไม่มีปัญหาอย่างที่เมย์บอก ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็คือคุณอาจจะต้องใช้เวลาโฟกัสที่เรื่องส่วนตัวไปก่อนนะคะ ส่วนแฟนคุณนะคะเขาก็อยู่เป็นกำลังใจให้คุณนั่นแหละ Listen to your intuition จะตัดสินใจอะไรใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ใช้หัวใจนะ เหตุผลอย่างเดียวไม่ work นะ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณไม่ได้สนใจเรื่องของความสัมพันธ์เลย แต่จะมีคนที่เขามีความจริงใจเข้ามาในชีวิตนะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่ได้แบบอยากจะตอบรับอะนะคะจักรวาลก็อยากจะให้คุณลองเปิดใจดูนะ